Coming like a Hellcat.
สนับสนุนโดย TT Channel และ JD สายอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเขาด้วยนะครับ
โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีด้วยครับผมเฟรมคุงนายเฟรมคุงครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.15.8 นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูห้องแลบนะครับจะเป็นไงก็มาดูกันเลยนะครับ โอเคครับสิ่งที่ต้องมีก็ตามนี้เลยครับนี่ครับ ตามด้านล่าง นี้เลยนะครับโอเคครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกให้เราวาง sticky piston แบบนี้ครับโอเคให้มันหันหน้าขึ้นแบบนี้ครับจากนั้นก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ1บล็อก โอเค ก็วาง บล็อกแบบนี้ครับ วางมาแบบนี้ครับแบบนี้ โอเค ทำเหมือนกันครับ นะ โอเคจากนั้นก็วาง redstone torch ตรงนี้ครับกับตรงนี้โอเค แล้วก็วาง redstone วางมาเลยนะครับโอเค โอเคครับจากนั้นก็วางบล็อก อ้าว โอเคครับวางบล็อกครับ ต่อขึ้นมาอีกครับโอเค แล้วก็ต่อออกมาแบบนี้ครับ โอเค ต่อขึ้นมาเรื่อยๆครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับจากนั้นก็วาง redstone ต่อมาแบบนี้ครับ วางขึ้นแบบนี้จากนั้นก็ใส่ริเวอร์นะครับโอเคมาลองกันเลย เพราะ เราต่อยาวเกินไปนะครับเราก็ต้องวาง นี่ครับ repeater ครับวางตรงนี้ครับ โอเคครับวางไปเลยนะครับ ก็วางครับ โอเคครับก็ลองใหม่ครับลองใหม่ โอเคครับทำงานทั้งสองข้างนะครับโอเค กดปิดครับ จากนั้นก็วาง บล็อกแบบนี้ครับ ต่อขึ้นมาครับ ต่อขึ้นมาเลยครับ โอเคก็ทุบออกทุบ แล้วก็วาง sticky piston ครับแบบนี้ครับให้มันหันหัวลงครับ โอเค ก็วางบล็อกต่อมาแบบนี้ครับ ทำตามเลยนะครับแล้วก็วาง redstone ครับ โอเคครับ จากนั้นก็ ต่อลงมาเลยนะครับ โอเคนะครับ วางต่อลงมา จากนั้นก็วาง redstone ครับ วางขึ้นมาเลยครับ โอเค โอเคครับ เราก็มาทดลองกันเลยนะครับ ปุ๊บ เป็นไงครับ มันก็จะเปิดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย เย้